ำพูนค่ะก็มีการสร้างการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครฝนหลวงนะคะเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อความต้องการของผู้ขอรับบริการฝนหลวง ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครฝนหลวงเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จังหวัดลำพูนโดยมีอาสาสมัครฝนหลวงพื้นที่จังหวัดลำพูนจำนวน ห้าสิบสอง นาย คณะทำงานเกษตรจังหวัดลำพูนและเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูนเข้าร่วมโครงการ
ทางด้านนายรังสรรค์บุตรเมืองนะครับท่านนี้แหละครับผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือก็บอกว่าการจัดโครงการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครฝนหลวงในการช่วยสนับสนุนข้อมูลสำหรับการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปรับปรุงและพัฒนาดำเนินการร่วมกันระหว่างเครือข่ายอาสาสมัครฝนหลวงและก็ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนะครับรวมถึงเพื่อเป็นการสำรวจความต้องการของอาสาสมัครฝนหลวงและก็กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ได้ให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการและคาดหวังว่าจะสามารถเพิ่มความเข้มแข็งความเข้มแข็งของเครือข่ายอาสาสมัครฝนหลวงทำให้มีความรู้ความเข้าใจและสามารถดำเนินงานด้านอาสาสมัครเพื่อช่วยสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงและการดัดแปรสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อความต้องการของผู้ขอรับบริการฝนหลวงต่อไป